เรื่อง หยุดเพื่อไปต่อ ในโลกที่ทุกคนรีบ การหยุดดูเหมือนเป็นความอ่อนแอ แต่บางครั้ง การไม่หยุดต่างหากที่ทำให้เราไปไม่ถึงไหน วันนี้ผมอยากชวนคุณมองคำว่าหยุดในมุมใหม่ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแนวพัฒนาชีวิต ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องลับสมองเติมพลังใจ ไว้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ หยุดเพื่อไปต่อ หนึ่ง. การหยุดไม่ได้แปลว่าแพ้ หลายคนกลัวการหยุด เพราะคิดว่าเท่ากับล้มเหลว But pause is not failure. การหยุดไม่ใช่ความพ่ายแพ้ มันคือการยอมรับว่าเราต้องทบทวนทิศทาง
สอง. ร่างกายอาจไหว แต่ใจไม่ไหวแล้ว เราฝืนได้ แต่ต้องจ่ายแพง Listening to your limits is wisdom. การฟังขีดจำกัดคือปัญญา สาม. การหยุดทำให้เราเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นตอนวิ่ง เมื่อเราวิ่ง ภาพจะเบลอ When you stop, clarity appears. เมื่อหยุด ความชัดเจนจะมา สี่. การหยุดคือการรีเซ็ตไม่ใช่ถอยหลัง เหมือนเครื่องที่ต้องปิด เพื่อกลับมาทำงานได้ดี Rest is part of progress. การพักคือส่วนหนึ่งของความก้าวหน้า ห้า. การหยุดช่วยคัดกรองสิ่งที่สำคัญ เมื่อหยุด เราจะรู้ว่า อะไรควรไปต่อ อะไรควรพอ Pause reveals priorities. การหยุดเผยลำดับความสำคัญ หก. คนที่ไปได้ไกล รู้จักหยุดเป็น เขาไม่ได้เร็วที่สุด Slow down to go far. ช้าลงเพื่อไปได้ไกล เจ็ด. การหยุดสอนให้เราอยู่กับปัจจุบัน ไม่ดึงอดีต ไม่เร่งอนาคต Be here now. อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ แปด. บางคำตอบจะมาเมื่อเราเงียบพอ ไม่ใช่ตอนถาม แต่ตอนฟัง Silence brings insight. ความเงียบนำปัญญา เก้า. หยุดเพื่อรักษาใจไม่ใช่เพื่อหนีชีวิต หยุดเพื่อกลับไปใช้ชีวิตได้ดีขึ้น Rest to return stronger. พักเพื่อกลับมาแข็งแรงกว่าเดิม สิบ. ถ้าวันนี้คุณเหนื่อย การหยุดคือความกล้า ในโลกที่ผลักให้เราฝืน การหยุดคือการเคารพตัวเอง Choosing rest is choosing life. เลือกพักคือเลือกชีวิต สรุปการหยุดไม่ทำให้คุณช้ากว่าคนอื่น แต่มันช่วยให้คุณไม่หลงทาง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกตัน ไม่ผิดอะไรเลยที่จะหยุด เพราะบางครั้งการไปต่อที่ดีที่สุด เริ่มจากการหยุด ถ้าเรื่องนี้ช่วยให้คุณกล้าพักมากขึ้น ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องลับสมองเติมพลังใจ และแชร์ให้คนที่คุณห่วงว่าเขากำลังฝืนเกินไป ขอให้คุณหยุดอย่างไม่รู้สึกผิด และไปต่ออย่างมีแรง สวัสดีครับ